ไล่ตัวละ
ขออนุญาตครับ สมจิตมอเตอร์
สมจิตมอเตอร์นะครับ
ร่วมกับทนายชัยวัฒน์โพธิ ขอบคุณท่านดรสายชนโพธิ ให้เกียรติ
ทีมหวานใจลุงหลอดนะครับทีมนี้ลุงหลอดก็เชียร์มาตลอดนะครับเป็น FC นะครับ
นำทีมงานสมจิตมอเตอร์
นางต้อก็น้องโฟกนะครับ
มาถึงว่าพญาแถนในบ้านโพไซประจำปีพ.
สาวสวย นิสัยดีคนหนึ่งนะครับ
ศ. 2565 เป้าหมายข้างหน้าขอผ่านราคาด้วยเถิดด้วยเถิด ไปทีมงานสมจิตมอเตอร์จงโชคดีจงโชคหมาน3 2 1ไป ขอดูครับ พี่น้องเลย ตั้งแล้ว
โอ้ยยอดนะครับลำยอดครับ
ง่วงไปได้ ยังเป็นคนยอดอีกนะครับ การเดินทางพอสวยงามสำหรับงานสมจิตมอเตอร์นะครับ จากหลุดนะครับ หลุดรุนแรง ไปห่วงหลงเล็กตีกลับเลยนะครับ
ลุ้นครับลุ้นให้เบานะครับ ลุ้นเกิบนะครับ
ได้การเดินทางนะครับ
ลุ้นเกิบนะครับ
ได้การวางหางนั้น อยู่ตำแหน่งที่ว่าสูงนะครับสำหรับทีมงานสมจิตมอเตอร์
รอลุ้นกันครับผม
ลำตัวไปก็ถึงดวงดาว
ทำตัวไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มาลุ้นความเบานะครับ รอลุ้นกันไปครับ
ที่ที่สุดนะครับสำหรับงานสมจิตมอเตอร์ให้กำลังใจใน ฟังลำดับต่อไปนะครับ
รอลุ้นต่อไปครับ เชิญรับประทานนะครับนี่ครับบั้งไฟหัว เราแฟบหัวเจิดลงมาเลยนะครับ ถลายลงมาเลยนะครับ ไหลลงเลยนะครับหัวเสียบลงเลยครับ
รอความ
ถลายเลยนะครับ
เวลา210
210นะครับผมสมจิตมอเตอร์ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผม ก็ยังเป็น FC เหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ